ผู้มีแก๊แขกู้มีเกียรตขอเชิญทุกท่านสนับรับฟังการละเล่นดนตรีไทยสมัยใหม่ที่ท่านจะไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนวงอื่นๆอาจจะมีแค่ความไพเราะแต่วงของเรามีเสียงัวเราะเป็นของแท้นะนฮอรีเชิ่งนี่ เครื celular, ่องมือก็มีทำไมยังใช้ปากคำวะอันนี้เขาเรียกว่าฟิวชั่นจ้าฟิวชั่นคืออะไรการผสมผสานระหว่างโอเปร่าอะคาเปลาและสไปรูลีน่าสาหร่ายหรือเปล่าวะถึงจะเป็นสาหร่ายแต่ก็เป็นสาหร่ายที่ขึ้นอยู่บนรางกระนามาโหริรัว ทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษสมัยก่อนวงของเราชื่อว่าคิกาปูได้เดินทางไปแสดงใกล้ถึงประเทศจีนต่อหน้าจินสีหองเฉาห้องเต้ก่อนเป็นห้องเต้เคยอยู่ห้องเ่ามาก่อนมีคุณไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่ามันลำบากมาก่อนนะเนี่ยและต่อไปก็คือเพลงระเบมมาเต้เต้ ซ้มเผา้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปถึงประเทศอังกฤษ <c oughs> ได้ไปเล่นต่อหน้าพระพักอลิซาเบธพระนางเจ้านั้นทรงชอบมากให้มาหลายปอนเงินเหรอขนมปงัง <c oughs> ทุกวันนี้ยังเหลืออยู่เลยจ้ะแบ่งไปกินหน่อยไหมจ้ะเอาไปให้ปลาสวายแดรเลยเ <c oughs> พลงต่อไปเครื่องเตเติ้ <c oughs> ก็ดังรถไฟไปยังประเทศญี่ปุ่นโชว์คุณชอบมากถึงกับยกนิ้วให้อ๋อนิ้วโป้งนิ้วกลางเฮ้ยอ้น่าเขาด่ากันแล้วเขาด่าแค่เพลงแรกแต่พอเพลงที่สองทันก็เมตตาให้มาหลายเย็นเลอนดีแล้วน้ำแข็งก้อนทุกวันนี้ยังเย็นเงือกอยู่เลยจ้าในงานกูเรื่องเสียฟันล่ะรับเพลงต่อไปพม่ารำขวาน เล่นต่อหน้าพระเจ้าแปรแปรท่านมีพี่น้องห้าคนแปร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 โอ้โหดิบุงรู้เนี่ยว่าเขามีพี่น้องเยอะขนาดนี้แล้วเราก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกลับไปยังสแกดีเนเวียเฮ้ยพอพ่อพอพอโอ้โหประวัติเองเย้อยแล้วกินเนี่ยเมื่อไรเข้าจะได้ฟังเพลงวะเนี่ยฉันเตรียมมาห้าเพลงฉันเล่นจบไปแล้วจ้ะอ๋อจบหมดแล้ว